โอเคครับ เราตั้งกระทะนะครับ ทำซอสเนี่ยซอสตัวนี้ซอสพอนสึเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวซอสเปรี้ยวหวานของจีนๆหน่อยนะครับ วัตถุดิบมีน้อยมากนะครับ มีพอนสึนะครับ มีน้ำตาล แล้วก็ขิงน้ำมันไม่ต้องเยอะครับ
อ๋อใช้น้ำมันอันนี้ได้
น้ำมันนิดนึง น้ำมันเอามาทำอะไรนะครับ เพราะเอามาเจียวให้ขิงหอมนะครับผม
อ๋อใส่ขิงก่อนเลย
จริงๆอ่ะใส่ขิงเดียวก็ได้แต่ผมอ่ะรู้สึกว่าตัวนี้มันถ้ากินของทอดมันเลี่ยนนะครับ เราจะตัดขิงตัดหนึ่งที แล้วก็พริกตัดอีก นี่ครับนิดนึงครับ ไม่น่านิดแล้ว
ใส่หลายใส่หลายครับ
<laughs> ครับไหลครับใส่ไหลครับโทษครับ ตั้งแต่กระทะนี่ลื่นดีนะครับ <laughs> โอเคครับ พอได้กลิ่นเบาๆนะครับ ตัวนี้ก็ใช้พอนสึนะครับ อันนี้ ช้อนโต๊ะผมนะครับ ประมาณสามช้อนนะครับ สูตรนี้กินกับอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นของทอดเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนได้พอสมควร
กระถิน
กระถินได้ครับเป็นทอดกระถิน
ทอดทอดกระถินก็ใช้ได้
ไม่ได้แค่กินครับได้บุญด้วยอะไรอะ <laughs> คนละทอดที่ไปถึงของทอดในน้ำมัน
อ๋อโอเคโอเค
นะครับ แล้วก็เป็นตัวน้ำตาลหกช้อนชานี้นะครับผม หกนะครับ ถามว่าเฮ้ยกุ๊ก มันจะหวานหรือเปล่าครับหวานครับ ก็ซอสเปรี้ยวหวานครับ เติมด้วยเหล้าจีนนิดนึงนะครับ เพื่อให้ flavor มันขึ้นมา อ๋อมือสั่นไปหมดนะครับ โอเค คนนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้มันไฟเบาแล้วก็คนให้เหล้ามันระเหยขึ้นไป เราอยากให้ข้นนะครับ เราก็ใช้แป้งมันละลายน้ำใส่เข้าไปนิดนึงเดี๋ยวนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับ ตัวซอสมันเข้มข้นมากนะครับเพราะนั้นเราไม่ต้องราดเยอะนะราดให้มันแบบว่า สวยๆงามๆพอนะครับ
ไม่ได้เอารสชาติเอาสวยเฉย
เอาสวยๆไหม โอเคครับเขาบอกว่าถ้าเกิดจัดจานไม่ค่อยเก่งนะครับ มีอะไรก็โยนๆเข้าไป ปั๊มโอเค
อาร์ตจริงๆนี่งานอาร์ตจริงๆ
อ่ำโอเค นานๆนะครับ
เมนูชื่อ
ปาท่องโก๋ ไส้หมูทอดซอสพอนสึครับผม